โอเค hello สวัสดีค่ะพบกับฟ้านะคะวันนี้ฟ้าตั้งกล้องแบบใหม่ก็คือ เอากล้องมาไว้ตรงที่ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ฟ้าถ่ายห้องให้ดูกันแล้วกันนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยที่ฟ้าบอกว่า เอ่ออยากถามอะไรฟ้านะคะ ก็ถามมาได้ในคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้มีคนหนึ่งที่ถามมานะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเล่นกันเยอะๆนะคะ ก็สำหรับใครที่อยาก ถามอะไรก็ถามเข้ามาได้ในคลิปที่แล้วเท่านั้นนะคะ มีทั้งตรงนี้กับ ก็มีทั้งตรงนี้นะคะ กับข้างใต้สามารถเลื่อนดูได้ ถ้าไม่เจอก็เข้าไปที่ช่องของฟ้าแล้วก็เลื่อนหา มันจะมีบอกว่า จะทำขึ้นมาแล้วนะอะไรประมาณนี้ โอเคมานะคะวันนี้ก็ฟ้าจะมารีวิวสกุชชี่ใหม่ที่ฟ้าได้มานะคะ แต่ยังไม่ได้รีวิวให้ดูหรอกได้มานานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ เพราะ <laughs> ไม่มีโอกาสนะคะ โอเค เราดูชิ้นเล็กๆก่อนเลยนะคะ เดี๋ยว เอ้ย อยู่ไหนอะ เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ <laughs> ตกใจนึกว่าของหาย ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นแซนด์วิชนะคะ สีเหลือง น่ารัก เนี่ยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ของกุเดทามะนะคะ ไม่ slow นะ แบบว่านุ่มๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เค้กโรแบร์สีม่วงนะคะ ว่า นี่ตำนี้ นุ่มๆนะคะ ไม่ slow เหมือนกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็น mini bun สีเหลืองนะคะ แบบหน้ามึนนะคะ ทำไมมันเจ็บๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ้ยเดี๋ยวมาของกระออกหนึ่ง มินิกุเดทามะนะคะ ฟ้าก็มีอันหนึ่งแต่ว่ามันไม่ slow ไม่ค่อย slow นะ อันนี้อะไม่ไม่ slow ไม่ค่อย slow แต่ว่าอีกอันนึงของฟ้าเราฟ้าให้ดู อันนี้นะคะ นี่ slow ด้วย แต่ไม่ slow มากนะคะ แต่อันนี้ไม่ slow ไม่ค่อย slow เท่าไหร่ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ปังแผ่นปัมปัมโปลีนแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นสีอ่อนนะคะ แต่ว่า อันเก่าของฟ้านะคะเป็นสีเข้มนะคะ เห็นไหม จะแตกต่างกันตรงนี้นะคะ กับข้างบนหัว เพราะว่ามันจะอ่อนกับเข้ม นี่ ก็นุ่มๆ ไม่ slow เหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทสีเขียวนะคะ นี่คือห้องนอนของฟ้าเอง คะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อย ต่อไปนะคะก็จะเป็น คัพเค้กละกัน อันนี้จะนุ่มๆนะคะ ไม่สโลว์ แต่ฟ้าชอบนะ มันแบบ ใช่ละ มันนุ่มนะ ตรงตูดนุ่มมากเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็น มินิแมว เป็นไซส์มินิเป็นแมวนะคะ สโลว์นะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น ไอศครีมนะคะ แต่มันไม่มีไม้นะ แต่ฟ้าเสริมไม้ให้ เพราะว่าอันนี้เป็นของที่ได้มานะคะ ไม่ slow นะคะ ไม่ค่อย slow นะ แต่ก็มีส่วนที่ slow อยู่บ้าง เช่นตรงมุมๆอย่างเงี้ยเห็นไหม โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น ขนมปังปี๊บนะคะ เป็นหน้ายิ้มแบบนี้นะ อันนี้ชอบมาก มันน่ารักแล้วก็แบบว่า อันมันเป็น สายคอ สร้อยคอ สวย นี่นะคะ มันจะนุ่มๆ นุ่มๆ นุ่มๆ แล้วก็เล็กๆ น่ารัก สามารถเป็นของจิ๋วไว้เก็บสะสมได้นะคะ อืม แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น บ้านสีฟ้าโดนกัดนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบหรอก ไปๆมาๆมันชอบแล้วอะ โดนกัดแล้วก็มีไส้ช็อกโกแลตนะคะ หลบไม่ใช่แล้ว โอเค อืม แป๊บนึงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้ เป็น มันเหมือนขนมเค้กนะ แล้วก็โรยด้วยงาดำก็เป็นขนมเค้กแบบมีไส้ละกันนะคะ เอ้ยดูเก๋ดีนะ แล้วก็ เจ็บมือ โอเค น่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็น ปลา ปลาอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ นั่นแหละค่ะปลา ปลาอะไรวะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ เออ ปลาทายากิ เออ ฟ้าชอบลืมชื่อปลาตลอดเลย ปลาทายากิจัง อันนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สโลว์ด้วยนะ แบบเล็กๆน่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็น ตาของไซส์มีเดียมก็คือเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ด้านหลังไม่มีอะไรหรอก มีแต่ด้านหน้าเบื่อ นี่นะคะ สโลว์ สกุชี่ฟ้าก็หายไปเยอะอยู่นะ เพราะว่ามีคนขอซื้อต่อไปนะคะ มีคนขอซื้อต่อก็เลยขายให้ แล้วก็บางอันก็หายไปด้วย ที่หายไม่ใช่หรอกเพราะฟ้าจัดบ้านใหม่แล้วแม่ฟ้าก็เอาไว้ไหนไม่รู้ แล้วมันก็หายไปจาก ตา ต่อไปนะคะก็จะเป็น ไอศครีมนะคะ อันนี้น่ารัก ตรงนี้จะนุ่มๆนะคะ แล้วก็ พูดถึงเลยว่าเรื่องสกุชี่ฟ้าไม่นึกถึงว่าตำหนิจะเป็นแบบไหนค่ะ อันนี้เป็นอย่างนี้ นี่ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวฟ้าก็เอานะ ดูอย่างนี้ก็สวยนะ ไม่ใช่ละ ตกหลุมรักตัวเอง จีบตัวเองอีกคน ถ้าฟ้ามีพลังวิเศษ ฟ้าจะขออย่างหนึ่งก็คือ ขอให้ Secret Service ของลิลี่เจียวจัง มาชอบเรา แล้วก็มีความจริง เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ถ้ามีขอพรวิเศษได้หนึ่งข้อ ฟ้าเลือกขอให้มีพรอีกสิบข้อ แล้วค่อยขอพอถึงข้อที่สิบก็บอกว่าขอพรอีกสิบข้อมา มันก็สโลว์อยู่นะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น บางแผ่นโทริโทริ เอ้ย บางแผ่นโทริโทรินะคะ ก็สโลว์นะ โอเค นุ่มๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคาบิบาราซานะคะ นี่จะเป็นแท็ก อันนี้ไม่รู้ว่าแท็กแท้หรือแท็กปลอมนะคะ เพราะว่าได้มา เนี่ยมันเขียนว่า made in China น่าจะของปลอมแหละ ไม่ใช่ของแท้หรอก ไม่รู้นะ แล้วก็ไม่สโลว์ตามเคย แต่ก็ได้มา ต่อไปเป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ ของการรีวิวสกุชี่วันนี้นะโอ้ยทำไมหน้าดำจังวะ โอเค ก็คือเห็ด Hello Kitty นั่นเอง ใหญ่ประมาณเท่ามือเลยนะ ก็สโลว์เป็นสีชมพูนะคะ ก็สโลว์นี่คือตำหนิรอบเห็ด แต่ก็เอาน่ารัก นี่นะคะ มันบีบได้เต็มไม้เต็มมือดีนะ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวสกุชชี่ของฟ้านะคะ ถ้าอยากถามอะไรถามมาได้นะคะ แล้วก็จะทิ้งช่องทางการติดตามของช่องของฟ้านะคะ ได้ใต้คลิปเลยนะคะ ใครอยากถามอะไรก็ถามในในคลิปที่แล้วกับใครอยากถามอะไรก็ได้บอกมาในคลิปนั้นเลย เดี๋ยวฟ้าจะตอบทันทีทันใดแต่ว่าจะทำอีกคลิปหนึ่งนะ โอเค บ๊ายบาย